Audio Jungle.
เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ของจังหวัดตราด วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสนี้ ดิฉันขอนำทุกท่าน ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล พร้อมกันดังนี้ ข้าพเจ้า ให้พูดชื่อตัวเองนะคะ นางสาวกิ่งแก้ววรสุปกรณ์ ขอประกาศเจตจำนงว่า จะประพฤติ ปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำการทุจริต จะยึดมั่น ในความยุติธรรม ยึดถือประโยชน์ ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน จะปกป้อง เทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเจริญรอยตาม เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ด้วยจิตอาสา พร้อมทำความดี ด้วยหัวใจ